เข่าผู้ใดเนี่ย
เข่าอีหล่าเองค่ะ ใครปวดเข่า ใครปวดเข่า
สะระแหน่กะหัวตะไคร้แก้ปวดเข่าได้ดีอีหลี สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ
ปวดเข่าบ่เจ้า หรือว่าผู้ใดปวดหัวเข่า หรือว่านำข้อ ข้อต่างๆของขานะครับ เน้นเลยหัวเข่า หัวเข่า <laughs> รู้จักกันบ่ล่ะว่าหัวเข่าเป็นจังใดเนี่ย หัวเข่าอ่ะ หัวเข่าเป็นแบบนี้ นี่เข่าผู้ใดเนี่ย
เข่าอีหล่าเองค่ะ
โอ้ เข่าอีหล่าเนาะ <laughs> แบบนี้นะครับ หัวเข่าถ้าปวดลักษณะไหนจังซี่นะครับ ตามสูตรนี่ดี
ผักสะระแหน่ค่ะ ผักสะระแหน่หนึ่งกำมือไปหามา หัวตะไคร้หรือหัวคิงไคสามหัว ไปหามา คนปวดเข่าหามาครบหรือยังคะ สะระแหน่และตะไคร้ค่ะ
หาครบหรือยัง ถ้าหาครบแล้วตามสูตรนี่ดีๆ เพราะว่ามันหายได้นะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องปวดเข่านี่ เน้นที่เข่าเลย <laughs> สองอย่างเท่านี้นะครับ แก้ปวดเข่า วิธีการทำให้เอาสะระแหน่ประมาณ 1 กำ 1 กำ โดยกะเอานะครับ ประมาณ 1 กำมือเฮานี่แหละ แล้วก็ตะไคร้สามต้น สามต้น บ่ต้องเอาใบออกนะครับ ไอ้จังซี่ถึงมีรากติดก็บ่เป็นหยัง ให้เฮาเอาไปทุบ ทุบไอ้หัวคิงไคนี่ ให้มันแตกก่อนนะครับ แล้วก็ต้มรวมกันเลยทั้งสองอย่าง ถ้าปริมาณส่ำนี้ เฮาต้มด้วยน้ำ 1 ลิตรครึ่งนะครับ ถ้าสิทำเยอะกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณเอานะครับ เฮาทำไว้เยอะๆก็ดี เพราะว่าบ่ต้องทำบ่อย บ่ต้องทำดุ <laughs> การกินให้กินเช้ากะแลง หรือว่ายามเช้ากะยามแลง สองครั้งต่อวันนะครับ สิก่อนหรือหลังอาหารบ่มีผลนะครับ กินตามนี่บ่โดน เข่านี่ เน้นเข่าเลยนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเซาปวดอีหลีนะครับ ลองทำเบิ่งถ้าบ่เชื่อ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อถ้าปลูก
<laughs>
อย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อเช่นกันค่ะ ถ้าปลูกนะคะ ของดีหาง่ายๆ แต่ได้ผลดีเยี่ยมค่ะ
คือเฮาบ่ต้องไปส่งไปซื้อมันดอก ขอให้ปลูกเท่านั้นเอง เว้าง่ายๆ โลดเนาะ
หอมมาก
มันหอมนะครับ ถ้ารสชาติของมันนี่ ถ้าต้มออกมาแล้วหอมกินง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็แซ่บอีกต่างหากนะครับ หรือถ้าเฮาสิปรุงกลิ่นปรุงรสได้นะครับ ตามสมควรตามเหมาะสมนะครับ ด้วยสองสมุนไพร ผักสะระแหน่กับหัวตะไคร้แก้ปวดเข่าได้ดีอีหลี
<laughs>
ลองเบิ่งนะครับ บ่เสียหายนะครับ อันนี้บ่เสียหายเลย เพราะว่ามีแต่สมุนไพรหรือว่าผักพื้นบ้านของเฮาเท่านั้นเอง
ใครเป็น ใครปวดเข่า ใครเป็น ใครปวดเข่า
เฮ็ดโลดเด้อ คนที่เฮ็ดเท่านั้นที่สิเซา คนบ่เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ